สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกหม่องทุกบอนนะครับผมคลิปนี้การสิพามา อ่าชมสวนนะครับผมโอเคครับผมเข้าไป ชมสวนพร้อมๆกันเลยครับผม อันนี้เป็นทางเขานะครับผม เป็นทางเขาที่ย่างมาที่พักนะครับหกหกบ่ได้ทาง โอ้ นี่นะครับผม เป็น เถียงนาน้อยนะครับผมก็มี โอ่งน้ำเนาะ โอ่งน้ำแล้วก็ เป็น ที่พักนะครับผม โอเคครับเราก็มาหอดสวนนะครับผมเบางหนึ่งหันย่างเข้ามาทักพีนะครับบรรยากาศสวนก็สิประมาณนี้นะครับ หกนะครับผมนี่ โอ่งโอ่งน้ำ <laughs> บรรยากาศเถียงนาน้อย นะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวใจเบิ่งนะครับผม รอบ โอ้คุณ ต้นกล้วย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนจะข้าวนะครับผมเดี๋ยวจะค่อยเฮ็ดเวียกนะครับ กินข้าวกินน้ำก่อน เติมพลังก่อนพี่น้องกินข้าวก่อนครับผม กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ มีหยังมีปิ้งไก่มี แจ่ว นะครับ คนคนเฮ็ดกับข้าว
อืมเราจะมาถ่ายแปลงบริษัทอันนี้ มาแอปเปิลมาแอปเปิล เละเบิดอ่ะ
ข้าวเช้าครับมื้อนี้ กินข้าวเช้าอยู่สวนนะครับอยู่ป่านะครับผมกินข้าวป่านะครับ บรรยากาศยามเช้าๆดีแฮงครับผมพี่น้อง นะครับอันนี้กาแฟครับกาแฟ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
กับข้าวก็มีมีน้ำพริกครับ มี ปิ้งตับ ลวกผักกับไข่นะครับผม อันนี้แกง แกงเห็ดครับ ตัวนี้อิหยัง
ยำปลากระป๋อง
อันนี้ยำปลากระป๋อง
แซ่บๆครับผม
เจ้าเห็นหาปิดไปทอกเขากินบ่แซ่บหรอก
ฮะ อือก็แล้ว เอาไว้เบิ่งไปเลยว่า อันนี้ผักกระโดนนะครับ เก็บเอาอยู่ อยู่ไสล่ะ
อยู่สวนเลย
เอออยู่ในสวนนี่แหละ
อืม
อืม คือพ่อต้องใส่เลนตัวนี้มันสิกว้างขึ้นเนาะ เอ้า
เลนกว้าง
มันสิเป็นวงกลมเลยนะ มันไม่เต็ม
หืม
มันเป็นวงกลมแล้วมันไม่เต็มมันคือบ่เต็มว่ะ
ก็ยังไงมันมันไปถึงนู่นเลย ไม่แต่พอทอนถ่ายมัน พอเอาออกมามันก็เป็นสี่เหลี่ยมมันไปเหมือนเดิมแค่ว่าเลนกว้าง
บ่แม่นมันสิเป็นวงกลมบางทีเลยจะเบิ่ง จะเอาตัวนี้ออกมั้ง
มันเป็นแค่นี้มันก็บอกว่ามันว่าไปถึงผลมันไม่สามร้อยหกสิบ
อ๋อ อ๋อมันไม่กว้างนะ
อืม
อ๋อมันต้องใส่ จังสีมันจะกว้างเลยเนาะ
อืม เข้าไปเศร้าเลยไหม
ครับ ครับเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่ เป็นเป็นเป็นเถียงนาน้อยเฮานะครับผม เป็นกระท่อมนะครับผมไว้ถ้าพักนะครับ ที่เฮามาสวนนะครับผม บ่ทันเสร็จเรียบร้อยดีปานใดครับพี่น้องรกนะครับมีแต่หญ้า มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆนะครับ คือฝนสิตกนะครับผม บ่แดดบ่ร้อน อันนี้สิเป็นขี้เหล็กครับผม เก็บไปแกงได้เลยนะครับ อะไร
สิตัดต้นนี้
อันนี้คือ ต้นสาบเสือนะครับผมบ้านผมเอิ้นต้นเมืองเมืองนะครับผม ขยี้ขยี้ใส่แผลนะครับได้เลยนี่ แผลสดนะครับผม บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังน้อนี่เนาะ แต่ว่าบ้านผมเอิ้นต้นเมืองเมืองครับ หรือว่าต้นสาบเสือนะครับผม อันนี้ไว้ใช้กับแผลสดนะครับผม โอ้ ต้นขี้เหล็กนะครับผมนี่ ยอดกำลังงามเลยพี่น้อง ยอดกำลังงามเลยกำลังกำลังเก็บแกงได้นะครับผม วันนี้ก็พา ย่างชมสวนนะครับผม นี่เป็นบักม่วง เขาเอิ้นบักม่วงอิหยัง ฮะ ต้นเล็กๆครับผมแต่ว่าออกลูก หลายหน่วยอยู่
ขวัญชนกมะม่วงขวัญชนก
ขวัญชนกนะครับผม
อืมอืมสวน
อันนี้จะเป็นสระน้ำนะครับผมสระน้ำระบบระบบน้ำของเรา
มีอ่างอยู่ด้วยนะ
<laughs> อันนี้เป็นระบบน้ำนะครับผมเป็นสระไว้ถ้า สูบน้ำนะครับ ไว้ถ้ารดต้นไม้เนาะ ถ้าผุดเป็นไรมัน นะครับ มีปลาบ่นี่ปลาบ่อนนี่
อืม
นี่ครับ กระท่อมหน่อยที่เข้ามาเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยนะครับ นี่ครับบักม่วงนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันครับพี่น้อง ไปพ้อกันคลิปใหม่ครับผม ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและการรับชมนะครับผมขอทุกท่านจงโชคดีครับ